เมื่อพูดถึงอาเซียนภิวัตน์พวกคุณคิดถึงอะไรคะ เพราะดิฉันคิดไม่ออกถึงมาถามพวกคุณนะคะว่าเอ๊ะอาเซียนภิวัตน์มันคืออะไรพวกคุณเข้าใจคำนี้ว่าอะไรคะ อะไรคืออาเซียนภิวัตน์ โอ้มันงงกว่าอินโดนีเซียอีกเนาะอินโดนีเซียยังตอบได้แต่พออาเซียนภิวัตน์นี่คิดไม่ออกนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าใน ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับอาเซียนคิดว่าพวกคุณรู้ดีกันหมดแล้วเนาะตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อไหร่ มีองค์กรยังไงมีกี่ประเทศสมาชิกคิดว่าพวกคุณต้องต้องทราบดีอยู่แล้วเพราะว่าโอ้ในดิฉันเข้าใจว่าในประเทศไทยเนี่ยการบูมของการให้ความสำคัญเรื่องอาเซียน community เนี่ยอาจจะมากที่สุดแล้วนะคะในอาเซียนดิฉันไปตามร้านหนังสือที่อินโดนีเซียหรืออะไรเนี่ยไม่มีเลยนะคะไม่เหมือนบ้านเราเลยที่ไปไหนก็จะเห็นหนังสือเห็นอะไรเต็มไปหมดเลย ทีนี้เรามาดูว่าอินโดนีเซียสำคัญยังไงนะคะในอาเซียน อินโดนีเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกร่วมก่อตั้งอาเซียน และดิฉันอยากจะพูดให้มัน เอ่อเวอร์กว่านั้นอีกนะคะว่าถ้าอินโดนีเซียไม่เปลี่ยนผู้นำหรือไม่เปลี่ยนนโยบายต่างประเทศเนี่ยอาเซียนอาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะอาเซียนเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ในขณะที่อินโดนีเซียมีการเปลี่ยนตัวผู้นำจากซูการโนเป็นซูฮาโตเนี่ยในปี หนึ่งเก้าหกหก นะคะอย่างเป็นทางการ ถามว่ามันส่งผลยังไงอ่ะมันสำคัญยังไง ในสมัยซูการโนเนี่ยซูการโนเกลียดทุนนิยมนะคะไม่เปิดรับความช่วยเหลือจากโลกตะวันตกเลยแอนตี้ทุนนิยมมาก ซึ่งด้านหนึ่งมันก็ทำให้เศรษฐกิจของ อินโดนีเซียในยุคของซูการโนเนี่ยมันพังแต่พอซูฮาโตขึ้นมาเนี่ย นโยบายแบบนี้เปลี่ยนหมดเลยเน้นด้านการพัฒนาเน้นด้านความร่วมมือกับประเทศต่างๆนะคะแล้วก็เปิดรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศ นอกจากนั้นพอเกิดองค์กรอาเซียนแล้วอินโดนีเซียยังมีบทบาทนำนะคะหมายถึงว่า อาเซียนเราไม่เคยมีธรรมเนียมในการมีผู้นำอาเซียนนะคะหมายถึงว่าไม่เคยมีการสถาปนามาก่อนว่าใครเป็นผู้นำในอาเซียนแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยอินโดนีเซียดูราวกับว่ามีบทบาทนำอันเนื่องมาจากว่าความใหญ่โตของประเทศการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่มันดูสูงมากนะคะประชากรก็เยอะมี power นะคะแต่พอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มันก็เจ๊งลงไปพังลงไป นอกจากนั้น อินโดนีเซียยังเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนทั้งในแง่พื้นที่ประชากรแล้วก็เศรษฐกิจ ทีนี้เรามาดูว่าความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาเซียน community ของคนอินโดนีเซียเนี่ยเป็นยังไงนะคะมันมีงานวิจัยนะคะออกมาเอาดิฉันพิมพ์ผิดมันไม่ใช่ สองพันหนึ่ง นะคะ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด นะคะเมื่อสองปีที่แล้วนี่เอง สองพันหนึ่ง ยังไม่เกิดแนวคิดเรื่องเรื่องอาเซียน community เลยนะคะเขามีการทำการสำรวจนะคะที่จาการ์ตาเมืองหลวง มากาซาเมืองใหญ่ที่ตรงสุลาเวสีนะคะเมดานที่เกาะสุมาตรา ปอนเตียนักที่กาลิมันตันแล้วก็สุราบายาเมืองทางตะวันออกของเกาะชวานะคะเขาก็ทำการสำรวจโดยการไปถามนะคะเช่นรู้จักอาเซียนไหมปรากฏว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอบว่ารู้จักอาเซียนซึ่งแหมมันมันง่ายมากเนาะเพราะว่าอะไรคะสำนักงานอาเซียนเนี่ยตั้งอยู่ที่กรุงจาการ์ตานะคะ เก้าสิบหก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าอาเซียนก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าใจวัตถุประสงค์ของอาเซียนพวกคุณเข้าใจไหมว่าอาเซียนตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรทราบไหมคะเน้นด้านไหนหรือไม่เน้นด้านไหนอ๋อไม่เป็นไรคุณไปทบทวนเอาได้อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รู้เกี่ยวกับโครงสร้างของอาเซียนเมื่อถามว่าเห็นว่าอาเซียนเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเปล่าที่ตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเห็นว่าไม่ทั้งประสบความสำเร็จและล้มเหลวแปลว่าอะไรคะก็คือไม่ได้ทำอะไรหรอกอาเซียนเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาก็ไม่เห็นทำอะไรหรือก็ไม่เห็นล้มเหลวเรื่องอะไรนะคะมี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นว่าประสบความสำเร็จส่วนคำถามที่ว่ารู้ไหมเข้าใจไหมเกี่ยวกับการก่อตั้งประชาคมอาเซียน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเคยอ่านหรือเคยได้ยินว่ามันมีแนวคิดเกี่ยวกับการก่อตั้งประชาคมอาเซียนแต่มีแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่บอกว่าเคยอ่านไอดีเขาเรียกอะไรปฏิญญาบาหลีนะคะที่เป็นที่มาของการจุดกำเนิดเริ่มต้นของประชาคมอาเซียนเนี่ยค่ะถือว่าน้อยมากแต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าถ้ามาทำกับประเทศเราที่มีการโปรโมทอาเซียน community อย่างมโหฬารขนาดนี้เนี่ยจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เคยอ่านปฏิญญาตัวนี้นะคะว่ามันมีเนื้อหาสาระสำคัญอะไรบ้างทีนี้เรามาดูว่าความพร้อมของอินโดนีเซียเป็นยังไงนะคะในการที่จะเดินหน้าไปสู่ เอ อี ซี หรือประชาคมอาเซียนหรืออะไรก็ตามในต่อไปอย่างที่บอกว่าหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยเศรษฐกิจของอินโดนีเซียถือว่าพังทลายนะคะล่มสลายไปเลยแต่หลังจากที่เขาสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจเศรษฐกิจได้เนี่ยหลังจากปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ เป็นต้นมาเนี่ยเศรษฐกิจของอินโดนีเซียเนี่ยเติบโตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะจริงๆถึง หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแต่เพิ่งมีข่าวเล็กๆออกมาว่าปีนี้ก็คือถือว่าเป็นแชมป์ในอาเซียนนะคะปีนี้เนี่ยฟิลิปปินส์อาจจะชนะอินโดนีเซียซึ่งก็ยังไม่แน่ว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือตัวเลข จี ดี พี นะคะของปีที่แล้วสูงถึงขนาดนี้แล้วก็เขามีการคาดการณ์กันนะคะว่าอินโดนีเซียมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นลำดับเจ็ดของโลกในปี สองพันสามสิบ นะคะด้วยจากตลาดขนาดใหญ่ประชากรมากขนาดนี้กำลังขนาดนี้พื้นที่มหาศาล แต่ว่า ในระดับนโยบายนะคะเพิ่งมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อเตรียมการสำหรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เมื่อเดือนที่แล้วเอ่อเมื่อเดือนมิถุนายนนี้เองค่ะเมื่อสองเดือนที่แล้วนี้เองนะคะเขาจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีหน้าเอ๊ะ อีกสองปีนะคะเพิ่งมีคณะกรรมการก่อตั้งขึ้นมาโดยประกอบไปด้วยตัวแทนจากรัฐบาลกลางแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นมีรัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนักธุรกิจแล้วก็ผู้สังเกตการณ์ ซึ่ง ไครูตันจุงเนี่ยค่ะเขาเป็นประธานคณะกรรมการเศรษฐกิจแห่งชาติเขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะตอนที่มีข่าวออกมาว่ามีการตั้งคณะกรรมการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเขาพูดไว้อย่างนี้ค่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าโอ้ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอินโดนีเซียยังไม่พร้อมแต่เราเชื่อเชื่อในคล้ายๆกับ character spirit ของคนอินโดนีเซียว่าถ้าเราถูกบังคับให้ต้องทำเนี่ยเราทำได้แต่ถามว่าเราพร้อมไหมเราไม่พร้อมนะคะเขาเชื่ออย่างนั้นซึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆ ทีนี้ความท้าทายต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ยน่าจะเป็นประเทศที่มีสนธิสัญญาการลงทุนมากที่สุดประเทศหนึ่งในอาเซียนนะคะมีสนธิสัญญาการลงทุนแบบทวิภาคีเนี่ยมากกว่าห้าสิบฉบับแต่มันมีสิ่งที่ ยังเป็นอุปสรรคต่อการทำสนธิสัญญาแบบนี้หรือว่าการทำสนธิสัญญาให้มันประสบความสำเร็จก็คือปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันอย่างที่ดิฉันบอกไปคือแม้ว่ามันจะมีการพยายามปฏิรูปให้มันให้มันหมดไปแต่ว่าการคอร์รัปชันในอินโดนีเซียเนี่ยมันฝังรากลึกมานานการจะถอนรากถอนโคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่ต้องใช้เวลาต้องใช้นโยบายอย่างอย่างเข้มงวดมากๆแล้วก็ประเด็นเรื่องการเรื่องการปฏิรูปกฎหมาย นักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังมองว่ากฎหมายหลายอย่างของอินโดนีเซียเนี่ยมันไม่เอื้อนะคะให้ให้ให้การลงทุนหรืออะไรเนี่ยมันดำเนินไปได้ด้วยด้วยดี แต่ว่าอย่างที่บอกว่า ความท้าทายที่ฉันกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยดิฉันคิดว่าอินโดนีเซียน่าจะสามารถเอาชนะได้นะคะหรือทำให้มันเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศได้ดีขึ้น เพราะว่าปัจจัยที่เอื้อต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของอินโดนีเซียเนี่ยเช่นแรงงานประชากรสองร้อยสี่สิบล้านคนเนี่ยแรงงานเขามหาศาลนะคะทรัพยากรทางธรรมชาติก็เยอะมากมีทั้งป่าไม้น้ำมันแร่ธาตุเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ รวมถึงการเติบโตขึ้นของชนชั้นกลางนะคะจากการพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็มีตลาดภายในประเทศขนาดใหญ่นะคะประชากรขนาดนั้น รวมถึงทุกวันนี้สถาบันทางการเงินที่เจ๊งไปไม่เป็นท่าในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยกลับมาเข้มแข็งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็มีสถาบันทางการเงินที่มั่นคงด้วยซึ่งปัจจัยแบบนี้เนี่ยดิฉันเชื่อว่ามันจะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของอินโดนีเซียเนี่ยมันเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็จะเป็น เป็นหลักหมายสำคัญนะคะในการที่เขาจะเข้ามาแข่งขันนะคะในในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไป